สปริงการสตาร์ทภายนอกเครื่องยนต์อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ สปริงสตาร์ทอัก
เนี่ยนี่เปลี่ยนเครื่อง
แต่ไม่อยากจะผ่าเครื่องในเวฟ 110i นะครับเพราะว่าเคสแบบนี้จะเจอมากในเวฟ 110i สปริงสตาร์ทอักแล้วต้องผ่าเครื่องทั้งลูกทีนี้อันนี้อีกเคสหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้เป็นการแก้กัดคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนให้สามารถใช้การได้ คือไม่ต้องมัดยางไม่ต้องผูกสายยางไว้วิธีการอย่างเงี้ยก็คือใช้โซ่ราวลิ้นของผมนะครับใช้โซ่ราวลิ้นมาเชื่อมกับคันสตาร์ทของเดิมที่อยู่ในรถนี่แหละ เชื่อมไว้ฝั่งหนึ่งด้านใต้นะครับ ทีนี้ต้องก่อตัวก่อนนะครับว่าเป็นวิธีการแก้กัดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้สามารถใช้งานได้ ก่อนที่จะผ่าเครื่อง หรือ คือพูดง่ายๆก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้สามารถใช้ งานแต่ใช้ด้านยันลูกบวชหลานบวช ยังไม่พังไว้เลยบางคนใช้แก้กัดจนใช้ตลอดชีพก็มี เพราะว่าเป็นวิธีที่ว่าประหยัด แต่ถามว่ามีข้อเสียไหม หนึ่งดูไม่สวยครับเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกแต่ก็ไม่ได้เกะกะสายตามากจนเกินไป แล้ว ก็ดีก็คือเราไม่ต้องผ่าเครื่องบางคนบอกว่าแล้วสปริงที่อากาศล่ะอยู่ในเครื่องมันทำปัญหากับเครื่องยนต์ไหม ผมไม่เห็นมีใครพังนะเครื่องยนต์ที่สปริงขาดแล้วอยู่ในเครื่องอ่ะไม่มีของใครพังเพราะว่าสปริงที่ขาดมันไม่ได้ขาดทั้งงานมันขาดแค่ขอเขียวเล็กอันสั้นๆประมาณ1 เซนขอเขียวเท่านั้นแล้วมันขาดปุ๊บมันก็จะหล่นไปอยู่ใต้ท้องเครื่องอยู่กับตะกอนน้ำมันเครื่องที่อยู่ข้างล่างมันไม่ได้ไปทำอันตรายชิ้นส่วนแน่นอนเพราะเราไม่ผ่าเครื่องแต่การผ่าเครื่องก็มีผลเสียไหม มีมากกว่าเราไม่ผ่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนคอมเมนต์มา เยอะมากเลยบอกว่าเอ้ยผ่าไม่ผ่าวิธีไม่ถูกต้องแบบนี้ไม่ถูกต้องครับมันต้องผ่าเครื่องเปลี่ยนสปริงโอ้ยตามแบบเนี้ยบ้านๆนะอุ้ยหลายเคสเลยเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้สามารถใช้งานได้ และผมเคยพูดบอกวิธีการทำไปแล้วนะครับแต่วิธีนี้ ดีกว่า ส่วนตัวผมดีกว่าเพราะอะไรหนึ่งเราสามารถที่จะถอดออกเมื่อไหร่ก็ได้เช่นเราจะผ่าเครื่องเราถอดออกมันไม่ทำให้ชิ้นส่วนอื่นเสียหายได้ที่การสตาร์ทเราก็เจียออกแค่นั้นเองแหละนะครับเจียออกตัดออกก็จบแล้วแต่ถ้าเราผ่าเครื่องสิ่งที่ตามมาหนึ่งปะเก็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับมีความเสียหายได้ไหมได้เช่นบางคนหลายคนที่เจอนะครับรถเขาดีๆอยู่ผ่าเครื่องเปลี่ยนเป็นตัวเดียวพอประกอบปุ๊บควันขาวออกเครื่องดัง ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นนะครับเราต่อมาล้างทำความสะอาดหรืออะไรต่อแล้วแต่อาจมีผลเสีย ข้างเคียงนะครับ มีหลายเคสเลยที่จะผ่าเครื่องเลยมีปัญหาโดยเฉพาะควันขาวเพราะวิธีนี้คือวิธีการแก้ขัดครับใช้โซ่ราวลิ้น1เส้นโซ่ลิ้นเก่าที่เราเปลี่ยนในลูกค้านี่แหละแล้วก็สปริง1อันผมเลือกใช้สปริงข้ามเบรกหลังนะครับเป็นสปริงเบรกหลัง หรือสปริงขาตั้งข้างก็ได้ นะครับสองอย่างในเคสการนี้ผมใช้สปริงขาตั้งข้างนะครับสปริงขาตั้งข้าง นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับได้ เช่นเราว่าหย่อนไปเนี่ยทีเคสนี้หย่อนไปไหมหย่อนไป หย่อนไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ปุ๊บบางครั้งครับ ไม่ได้ขึ้นสุด เราไม่ได้ดันขึ้นสุด เพราะฉะนั้นถ้าหย่อนไปเราก็ปรับได้ไหมผมปรับไปประมาณ4-5 รูปรับอีกครับ ปรับความตึงได้
เนี่ย
แต่ไม่ต้องแข็งโป๊ะนะครับ
ได้ตึงเปี้ยเลยอะ
แค่มันดีกลับสุดก็แค่พอ นะครับ แข็งโป๊ะมีปัญหากับเครื่องยนต์ไหมไม่ได้มีปัญหาเครื่องยนต์แต่รอยเชื่อมอาจจะขาดได้ ถ้าเราแข็งจนเกินไปครับรอยเชื่อมอาจจะขาด